มันคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แองเจลา และไมเคิลคู่รักชาวอังกฤษหนุ่มสาว พยายามมานานหลายปี เพื่อทำให้ความฝันในการมีลูกเป็นจริงแองเจลาถูกวินิจฉัยว่ามีโรคทางพันธุกรรมหายาก ซึ่งทำให้การตั้งครรภ์ตามธรรมชาติแทบเป็นไปไม่ได้ต้องใช้เวลา หก ปีในการรักษาการตรวจวิเคราะห์ความหวัง และความผิดหวังจนกระทั่งหลังจากการต่อสู้ที่ยาวนาน และขั้นตอน ไอ วี เอฟ ครั้งสุดท้ายปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นข่าวการตั้งครรภ์กลายเป็นแสงสว่างหลังจากหลายปีแห่งความมืดมิดแองเจลา ร้องไห้เป็นชั่วโมงเมื่อเห็นผลทดสอบเป็นบวกไมเคิลกอดเธอ และพูดว่าด้วยเสียงสั่น พระเจ้าในที่สุดก็ได้ยินคำอธิษฐานของเราแล้ว พวกเขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าจะเกินกว่าความฝันใดๆ การตั้งครรภ์นั้นยากลำบากแองเจลานอนติดเตียงหลายเดือน และทุกครั้งที่อัลตราซาวด์เป็นส่วนผสมระหว่างความหวัง และความกลัวจนกระทั่งเช้าวันหนึ่งในเดือนพฤศจิกายนที่หนาวเย็น เมื่อแพทย์ประกาศสิ่งที่ไม่คาดคิดนั่นคือฝาแฝดแองเจลา ร้องไห้เสกสะอื้นไมเคิลคุกเข่าลงหลังจากความทุกข์ทรมานมากมายในครรภ์ของเธอมีสองหัวใจเต้นสองปาฏิหาริย์เล็กๆสองสัญลักษณ์แห่งศรัทธาการคลอดถูกกำหนดในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แองเจลาตื่นเต้นแต่แน่วแน่ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีจนกระทั่งเด็กคนแรกเกิดมาในห้องเงียบสนิทแพทย์มองดูเด็กแล้วมองแองเจลา และยิ้มเขาสมบูรณ์แบบเด็กชายผิวขาวผมสีทองผิวซีดมาก และตาสีฟ้าเหมือนท้องฟ้าแองเจลากอดเขา และรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงแต่ไม่กี่วินาทีต่อมามีเสียงร้องครั้งที่สองและสิ่งที่พวกเขาเห็นในตอนนั้นทำให้ทุกคนช็อกเด็กคนที่สองแตกต่างอย่างสิ้นเชิงผิวคล้ำผมหยิกแต่ตาสีฟ้าเหมือนกันแพทย์เต็มเปี่ยมด้วยอารมณ์ยกเด็กขึ้นและพูดว่าพวกเขาเป็นฝาแฝดฝาแฝดที่สมบูรณ์แบบพยาบาลเริ่มร้องไห้พ่อที่สับสนถามว่ามีความผิดพลาด หรือไม่แองเจลายังเหงื่อโชกมองดูทั้งสองและพูดเบาๆว่าพวกเขาเป็นลูกของฉันทั้งคู่เป็นของฉันข่าวแพร่กระจายไปทั่วโรงพยาบาลอย่างรวดเร็วพวกเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนปรากฏการณ์ที่หายากมากฝาแฝดต่างเชื้อชาติเกิดจากไข่ใบเดียวที่ได้รับการผสมเกสรชุดพันธุกรรมที่แทบเป็นไปไม่ได้ปาฏิหาริย์ของธรรมชาติสื่อมวลชนรู้เรื่องนี้ ในไม่ช้ากล้องถ่ายรูปสัมภาษณ์นักข่าวเคาะประตูแองเจลา และไมเคิลกลัว แต่ภูมิใจพวกเขาตัดสินใจตั้งชื่อเด็กๆว่าเจมส์อินเลมชื่อธรรมดาแต่เต็มเปี่ยมด้วยความหมายเจมส์อัลบิโนเป็นคนสงบและสังเกตการลิมแบล็กเป็นคนร่าเริงและกระสับกระส่ายตั้งแต่เกิดพวกเขาเติมเต็มกันและกันแต่ไม่ใช่ทุกอย่างง่ายดายเดือนแรกๆครอบครัวเผชิญกับสายตาที่อยากรู้อยากอยากเห็น และคำถามที่เจ็บปวดผู้คนบนถนนสงสัยว่าพวกเขาเป็นฝาแฝดจริงๆ หรือไม่บางคนสงสัยบางคนเยาะเย้ยแองเจลาร้องไห้เงียบๆไมเคิลบอกว่าพวกเขาสมบูรณ์แบบและวันหนึ่งโลกจะเข้าใจมีวันที่แองเจลาหลีกเลี่ยงการออกจากบ้านเธอกลัวการตัดสินอคติ และสายตาของคนอื่นที่มองลูกๆของเธอแต่สิ่งที่เธอต้องการคือมองดูพวกเขานอนหลับเคียงข้างกัน และเข้าใจว่ามีบางสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่นี่พวกเขาเป็นหลักฐานที่มีชีวิตว่าความรักของแม่และพลังแห่งชีวิตเหนือกว่าคำอธิบายใดๆ เมื่อเวลาผ่านไปเจมส์และลิมเติบโตขึ้นท่ามกลางความรักพวกเขาแยกจากกันไม่ได้ลิมปกป้องน้องชายอัลบิโนของเขาซึ่งต่อแสงและความร้อนมากกว่า และเจมส์ด้วยนิสัยสงบของเขาก็คอยปลอบน้องชายในเวลาทะเลาะกันเสมอพวกเขาเข้าใจกันแค่ด้วยสายตาในโรงเรียนโลกเริ่มทดสอบความสัมพันธ์ของพวกเขาเพื่อนร่วมชั้นหัวเราะและถามคำถามโหดร้ายพวกเธอเป็นพี่น้องกันได้ยังไง พวกเขาพูดหนึ่งในพวกเธอต้องเป็นลูกบุญธรรมแน่ๆแองเจลาพยายามอธิบายให้ครูฟังแต่ไม่ใช่ทุกคนเข้าใจทุกน้ำตาของเจมส์ทุกสายตาเศร้าของลิมหัวใจของเธอหดตัว แต่บางสิ่งเริ่มเปลี่ยนไปความแตกต่างของพวกเขาก่อให้เกิดความอยากรู้อยากอยากเห็น และความประหลาดใจในงานวิทยาศาสตร์เด็กๆนำเสนองานด้านพันธุศาสตร์โดยเล่าเรื่องราวของตัวเองผู้ชมเงียบลงและตอนจบยืนขึ้นปรบมือแองเจลาร้องไห้ในห้องโถงไมเคิลจับมือเธอในตอนนั้นพวกเขาเห็นเป็นครั้งแรกว่าลูกๆของพวกเขากำลังสร้างความชื่นชมในสิ่งที่พวกเขาเป็นไม่ใช่การตัดสินปีผ่านไปรูปภาพของฝาแฝดที่มีสีผิวต่างกันแพร่กระจายไปทั่วโลกนิตยสารรายการทีวีสารคดีทุกคนต้องการเล่าเรื่องราวของพวกเขา แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าหลายปีต่อมาชะตากรรมจะนำมาซึ่งการทดสอบใหม่ๆปีต่อๆมาเต็มไปด้วยการค้นพบการเรียนรู้และเหนือสิ่งอื่นใดคือความรักเจมส์และลิมเติบโตเคียงข้างกันแบ่งปันห้องเดียวกันของเล่นเดียวกันและแม้แต่ความเจ็บปวดเดียวกันแต่แม้จะมีความคล้ายคลึงภายในทั้งหมดโลกภายนอกก็ยืนยันที่จะเตือนพวกเขาถึงความแตกต่างเมื่อพวกเขาอายุสิบปีพวกเขาเริ่มรู้สึกถึงน้ำหนักของขั้นตอนเหล่านั้นชัดเจนขึ้นในทุกการเดินเล่นมีคนแอบชี้และกระซิบคำที่พวกเขาคุ้นเคย พวกเขาจะเป็นพี่น้องกันได้ยังไงหนึ่งคนดำอีกคนขาวมันเป็นไปไม่ได้ และแม้ว่าแองเจลาจะพยายามปลอบโยนพวกเขาด้วยการกอดแต่เธอรู้ว่าคำเหล่านั้นทิ้งร่องรอยเจมในฐานะอัลบิโน ต้องการการดูแลพิเศษผิวของค่ะมากและแสงแดดสามารถทำร้ายได้ง่ายลิมชอบวิ่งเล่นบอล และใช้เวลานอกบ้านเขามักปฏิเสธการเล่นนอกบ้านเพื่ออยู่กับพี่น้องที่บ้านอ่านหนังสือ หรือวาดรูปมันไม่ยุติธรรมที่เธออยู่คนเดียวเขาพูดและเจมตอบด้วยรอยยิ้มสงบ มันไม่ใช่การเสียสละเมื่อมันเพื่อคนที่รักคำง่ายๆเหล่านี้แสดงถึงความลึกของความผูกพันพวกเขาแบ่งปันไม่เพียงแต่เลือดแต่ยังรวมถึงหัวใจในวัยรุ่นการทดสอบครั้งแรกที่จริงจังเกิดขึ้นโรงเรียนเปลี่ยนเพื่อนร่วมชั้นใหม่ และอคติมาในรูปแบบของความอยากรู้อยากอยากเห็นบางคน ต้องการสัมผัสพวกเขาบางคนขอถ่ายรูปเหมือนพวกเขาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวตอนแรกพี่น้องพยายามอดทนแต่เมื่อเวลาผ่านไปความอยากรู้อยากเห็นกลายเป็นความโหดร้ายวันหนึ่งลิมกลับบ้านด้วยน้ำตาในตา เขาได้ยินกลุ่มเพื่อนร่วมชั้นพูดว่าเจไม่ใช่ของจริงเขาเป็นความผิดพลาดของธรรมชาติแองเจลาพยายามปลอบโยนลูกชายแต่ลิมล็อกตัวเองในห้องไม่กี่นาทีต่อมาเจมเดินเข้าไปนั่งข้างน้องชาย โดยไม่พูดอะไรและวางมือบนไหล่เขาอย่าปล่อยให้โลกสอนเธอให้เกลียดความสวยงามลิมสิ่งที่เรามีนั้นหายากแต่จริงและจริงสำคัญคำสงบเหล่านี้เปลี่ยนบางสิ่งในลิมเขาเห็นความแข็งแกร่งในพี่น้องที่มักดูเปราะบางและในวันนั้นเขา สัญญากับตัวเอง ฉันจะปกป้องพี่น้องจากทุกสิ่งแม้ แต่สิ่งที่เขาไม่เห็น แองเจลาและไมเคิลสังเกตเห็นความภูมิใจ แต่ก็กังวลพวกเขารู้ว่าโลกสามารถโหดร้ายได้ และเมื่อเด็กๆเติบโตขึ้นความแตกต่างทางกายภาพของพวกเขายิ่งชัดเจนเจมผมบลอนด์เกือบขาว และผิวซีดดูเหมือนภาพเทวดาลิมผิวคล้ำ และใบหน้าที่เด่นชัดสวยงามอย่างน่าประทับใจร่วมกันพวกเขาดูเหมือนความกลมกลืนที่สมบูรณ์แบบของแสง และเงาเมื่อพวกเขาอายุ สิบห้า ปีนิตยสาร ระหว่างประเทศเชิญพวกเขาไปถ่ายภาพบทความเกี่ยวกับความหลากหลายความสวยงามและความแตกต่าง แองเจลาลังเลเธอกลัวการเปิดเผยแต่ลูกๆของเธอตื่นเต้น เราต้องการแสดงว่าความรักสำคัญกว่าสีผิว ลิมพูดการถ่ายภาพเป็นไปด้วยดีรูปภาพแพร่กระจายไปทั่วโลก และฝาแฝดกลายเป็นสัญลักษณ์ของบางสิ่งที่ใหญ่กว่าความเป็นไปไม่ได้ และความเป็นไปได้อีกครั้งผู้คนนับพันแสดงความเห็นว่า พวกเขาถูกสัมผัสน่าเสียดายที่บางคนตอบโต้ด้วยอคติ แต่ตอนนี้พี่น้องพร้อมที่จะยืนหยัดร่วมกันต่อต้านทุกสิ่งด้วยความสำเร็จมาเชิญสัมภาษณ์ในรายการทีวีบทความการบรรยาย แองเจลาประหลาดใจกับความเป็นผู้ใหญ่ของลูกชาย เจมพูดอย่างสงบและอ่อนโยนเกี่ยวกับการยอมรับในขณะที่ลิมอารมณ์มากกว่า และหลงไหลเมื่อพูดถึงความเท่าเทียม และความเคารพพวกเขาเติมเต็มกันแม้ในคำพูดในสัมภาษณ์หนึ่งพิธีกรถาม เธอรู้สึกต่างหรือไม่ ลิมตอบก่อน โลกเห็นเราแบบนั้นแต่เราไม่เห็นเขาเป็นครึ่งหนึ่งของฉันและเจมเสริม เมื่อฉันมองลิม ฉันเห็นสิ่งที่อยู่ในฉันแข็งแกร่งเต็มเปี่ยมด้วยชีวิตเต็มเปี่ยมด้วยวิญญาณ และเมื่อเขามองฉันเขาเห็นสิ่งที่อยู่ในเขาแสงสงบความรักเราสะท้อนกันผู้ชมยืนขึ้นปรบมือ เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ถูกสัมผัส แต่ไม่ใช่ทุกวันนำมาซึ่งการปรบมือชื่อเสียงยังนำมาซึ่งแรงกดดันจากโซเชียลมีเดียความเห็นชั่วร้ายการเปรียบเทียบการดูหมิ่นเจมเริ่มปิดตัวเองเขากลายเป็นเงียบมากขึ้นใช้เวลาหลายชั่วโมงวาดรูป และฟังเพลงแองเจลาสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลง แต่ไม่รู้จะช่วยอย่างไรจนกระทั่งวันหนึ่งเขาทิ้งจดหมายบนโต๊ะครัว แม่ฉันต้องเข้าใจว่าฉันเป็นใครห่างจากกล้องฉันรักทุกคน แต่ฉันต้องการหายใจ แองเจลาร้องให้ไมเคิลพยายามปลอบเธอว่า มันแค่ช่วงเวลาลิมถูกทำลายไร้พี่น้องเขารู้สึกไม่สมบูรณ์เดือนผ่านไปเจมย้ายไปเมืองอื่น หาชีวิตที่เรียบง่ายกว่าเขาศึกษาศิลปะสอนเด็กๆ และใช้วันวาดรูปแต่ไม่ว่า เขาจะพยายามก้าวหน้าอย่างไรบางสิ่ง ดึงเขากลับมาเสมอนั่นคือความผูกพันที่ไม่อาจตัดขาดในขณะเดียวกันลิมอุทิศตัวให้การเรียน และเข้าเรียนมหาวิทยาลัยเขาได้เพื่อนใหม่เดินทาง แต่ไม่เคยหยุดคิดถึงพี่น้องทุกชัยชนะทุกยิ้มเขารู้สึกว่าบางสิ่งขาดหาย และในช่วงการแยกจากกันนี้ทั้งคู่ได้รับบทเรียนลึกซึ้งบางครั้งต้องแยกกัน เพื่อเข้าใจว่าพวกเขาเป็นของกันและกันมากแค่ไหน แต่ชะตากรรมด้วยภูมิปัญญาที่เงียบงันกำลังจะรวมพวกเขาอีกครั้ง และครั้งนี้ในแบบที่ไม่มีใครคาดคิดการรวมตัวเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดเกือบสามปีผ่านไปนับจากที่เจมจากบ้านพ่อแม่ในช่วงเวลานั้นเขาตัดขาดจากโลกพยายามเข้าใจว่า เขาเป็นใครห่างจากกล้อง และความอยากรู้อยากเห็นของผู้คนเขาอยู่ในหมู่บ้านชายฝั่งเล็กๆ ที่เวลาดูเหมือนช้าลงที่นั่นเขาค้นพบตัวเองในศิลปะเขาวาดทะเลท้องฟ้า และบ่อยครั้งใบหน้าของพี่น้อง ในขณะเดียวกันลิมกลายเป็นชายหนุ่มที่มีเป้าหมาย เขาศึกษาวารสารศาสตร์ และมีส่วนร่วมในโครงการสังคมเกี่ยวกับความเท่าเทียมและการรวมกลุ่ม อาจเพราะทุกสิ่งที่เขาผ่านมากับเจมส์แต่ลึกๆข้างในการขาดพี่น้องยังรบกวนเขาบ่ายวันฝนตกวันหนึ่งแองเจลา ได้รับโทรศัพท์จากครูสอนศิลปะในโรงเรียนท้องถิ่นเธอบอกว่านักเรียนคนหนึ่งจัดนิทรรศการภาพวาด ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสองพี่น้องจากโลกต่างกัน แต่มีหัวใจเดียวกันแองเจลาเข้าใจทันทีว่านั่นคือเจมส์ข่าวแพร่กระจายอย่างรวดเร็วนิทรรศการ ขายหมดและเรื่องราวเบื้องหลังสัมผัสผู้คนไมเคิลได้ยินแล้วพูดว่า ถึงเวลานำเขากลับมาแองเจลาเห็นด้วย แต่รู้ว่าการตัดสินใจต้องเป็นของลูกๆเธอโทรหาลิมเมื่อได้ยินชื่อพี่น้อง เขาเงียบไปหลายวินาทีแล้วพูดง่ายๆว่าบอกฉันว่าอยู่ไหน ไม่กี่วันต่อมาลิมเดินทางไปหมู่บ้านการรวมตัวเกิดขึ้นช่วงบ่ายสายที่มีวิวทะเลเจมนั่งบนทราย และวาดบางสิ่งในสมุด เมื่อเขายกตาขึ้นเขาเห็นเงาคุ้นเคยเข้าใกล้ชั่วขณะเขานิ่งลิมเดินมา โดยไม่พูดพวกเขามองกันเงียบๆตาเต็มไปด้วยน้ำตาคำพูดไม่จำเป็นเจมทำสมุดหล่น และลิมกอดเขาอย่างแน่นเหมือนได้ส่วนที่หายไปของตัวเองกลับมาพวกเขาอยู่แบบนั้นนานหลาย นาทีจนเจมพูดด้วยเสียงสั่น ฉันคิดว่าฉันต้องไปเพื่อเข้าใจว่าฉันเป็นใคร แต่ฉันเข้าใจว่าฉันพบตัวเองได้แค่ข้างเธอ ลิมร้องให้ตอบ ไม่สำคัญว่าเราไปไหนเจมเรามีหัวใจเดียวกันสองร่างกาย ฉากดูเหมือนจากหนังชายหนุ่มสองคนแตกต่างภายนอกมาก แต่เชื่อมโยงด้วยพันธะที่มองไม่เห็น ซึ่งเวลาไม่สามารถตัดขาดแองเจลาเฝ้ามองจากไกลแทบกลั้นน้ำตา เธอรู้ว่ากอดนี้ปิดปีแห่งการแยกจาก และเปิดบทใหม่แห่งความรัก และความเข้าใจเดือนต่อๆมาเต็มไปด้วยการรวมตัวและการรักษา เจมอาศัยกับพ่อแม่อีกครั้งเขา และลิมเริ่มทำงานร่วมกันในโครงการโรงเรียนเกี่ยวกับความหลากหลาย และเอมพาธีหัวข้อสีสันแห่งความรัก สัมผัสผู้เข้าร่วมในหนึ่งการนำเสนอก่อนห้องเต็มเจมพูดว่า นานมาแล้วฉันอยากเข้าใจว่าทำไมฉันเกิดมาต่าง แต่วันนี้ฉันเข้าใจว่าฉันไม่ใช่ความผิดพลาดของธรรมชาติ แต่เป็นการเตือนว่าความสวยงามสามารถเกิดจากความแตกต่าง และหากโลกต้องการสิ่งหนึ่ง สิ่งนั้นคือเรียนรู้ที่จะมองเกินกว่าสีลิมเสริม ความรักไม่เห็นผิวสี หรือรูปลักษณ์ความรักเห็นวิญญาณ คำของสองพี่น้องกลายเป็นไวรัลในโซเชียลมีเดียผู้คนนับพันแชร์วิดีโอ ด้วยการสนับสนุนและอารมณ์ผู้คนจากประเทศต่างๆ เขียนว่าพวกเขาได้รับแรงบันดาลใจ หลายคนบอกว่าหลังจากรู้จักเรื่องราวของพี่น้องพวกเขาเริ่มมองโลกต่างออกไปแต่ความสำเร็จนำมาซึ่งการทดสอบใหม่ๆ มีคนที่พยายามเปลี่ยนเรื่องราวของฝาแฝดให้เป็นโชว์โปรดิวเซอร์แบรนด์รายการทีวีทุกคนต้องการทำเงินจากความนิยมแองเจลา และไมเคิลระวังแต่ลูกๆมั่นคง เรื่องราวของเราไม่ใช่สินค้า เจมพูดมันเป็นข้อความ แล้วพี่น้องตัดสินใจสร้างบางสิ่งที่ใหญ่กว่า โครงการที่รวมศิลปะและการตระหนักรู้เจมใช้ภาพวาด และภาพเขียนเพื่อแสดงใบหน้าของคนที่มีเฉดสีผิวต่างกันแสดงความสวยงามของความหลากหลาย ลิมเขียนข้อความและสัมภาษณ์ให้เสียงแก่เรื่องราวที่โลกชอบเพิกเฉยโครงการชื่อ Because ในไม่ช้าก็กลายเป็นแนวทางโรงเรียนเริ่มทำงานในหัวข้อนี้ครอบครัวส่งจดหมายขอบคุณ และพี่น้องที่รวมกันมากกว่าที่เคยรู้สึกว่าพวกเขากำลังทำตามจุดประสงค์หนึ่งค่ำคืนหลังจากการสนทนาที่สัมผัสลิมมองพี่น้องและพูด รู้ไหมเจมนานมาแล้วฉันคิดว่าเธอต่างจากเรามากที่สุด แต่ตอนนี้ฉันเห็นว่าเธอคือคนที่คล้ายกับสิ่งที่เราควรเป็นมากที่สุด บริสุทธิ์จริงใจ และไม่กลัวที่จะรักเจมยิ้มและตอบ และเธอคือความกล้าหาญที่ฉันไม่เคยมี ผู้ชมยืนขึ้นปรบมือมีน้ำตายิ้มกอดเรื่องราวของสองเด็กชายเกิดจากครรภ์เดียวกันด้วยสีผิวต่างกัน กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังสำหรับโลก แต่ชะตากรรมยังเตรียมพลิกผันที่จะทดสอบทุกสิ่งที่พวกเขาเรียนรู้เกี่ยวกับความรักศรัทธา และเอกภาพหากคุณติดตามเรื่องราวมาถึงจุดนี้เขียนในความเห็น ฉันเชื่อในพลังของความรักแท้จริง และบอกว่าอะไรสัมผัสคุณมากที่สุดโครงการ บี ซี ถึงจุดสูงสุดพี่น้องเดินทางไปประเทศต่างๆแชร์ข้อความ และงานของพวกเขาพวกเขาได้รับเชิญให้พูดในโรงเรียนมหาวิทยาลัย และกิจกรรมวัฒนธรรมไม่ว่าพวกเขาไปไหนพวกเขาทิ้งความประทับใจลึกซึ้งให้ผู้คนแต่เบื้องหลังแสงแฟลชการเปลี่ยนแปลงเริ่มเกิดขึ้นอย่างเงียบๆ เจมเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าแองเจลาสังเกตเห็นสายตาที่ห่างเหินยิ้มสั้นๆเสียงต่ำลงเขาบอกว่าแค่เหนื่อยจากการเดินทางแต่ภายในมีบางสิ่งลึกกว่าความเจ็บปวดทางกายและอารมณ์ที่เขาพยายามซ่อนจากทุกคนวันฤดูใบไม้ร่วงวันหนึ่งขณะเตรียมนิทรรศการใหม่เจมล้มลงในสตูดิโอลิมวิ่งไปหาเขาด้วยความสิ้นหวังแองเจลา และไมเคิลมาถึงไม่กี่นาที และรีบพาเขาไปโรงพยาบาลการวินิจฉัยช็อกมีภาวะแทรกซ้อนจากอันบิ ซึ่งปัญหาสายตาและระบบภูมิคุ้มกันที่แย่ลงตามเวลาแพทย์ตรงไปตรงมาเขาต้องหยุดเดินทางและรับการรักษาอย่างเข้มข้นลิมช็อกแต่เขายังสบายดีเมื่อวาน เขาพูดด้วยความไม่เชื่อแองเจลาพยายามเข้มแข็งแต่หัวใจเธอแตกสลายไม่กี่วันต่อมาเจมอยู่ในโรงพยาบาลแม้จะอ่อนแอเขายืนยันที่จะทำงานเขาวาดภาพร่างเล็กๆบนกระดาษโรงพยาบาล และเมื่อลิมดุเขาเขาแค่ยิ้มและพูด ตราบใดที่ฉันยังจับดินสอได้ฉันยังมีสิ่งที่จะให้โลกความผูกพันของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นลิมแทบจะย้ายไปอยู่โรงพยาบาลเขานอนข้างพี่น้องเล่าเรื่อง และอ่านตอนจากหนังสือที่พวกเขาชอบตอนเด็กบางครั้งพวกเขาเงียบแค่จับมือและมองกันเหมือนการมีอยู่ของอีกคนค้ำจุนชีวิตอีกคนคืนหนึ่งเจมขอให้ลิมเปิดหน้าต่างข้างนอกท้องฟ้าเต็มไปด้วยดาวรู้ไหมพี่น้องเขาพูดเบาๆฉันคิดเสมอว่าดาวเหมือนเราต่างสีขนาด และความสว่างแต่มาจากแสงเดียวกันหากฉันไม่อยู่เมื่อไหร่ฉันอยากให้เธอมองท้องฟ้าและจำสิ่งนี้เราไม่เคยหยุดอยู่ด้วยกันลิมตอบไม่ได้เขาแค่กอดเขาร้องไห้เงียบๆการรักษายาวนานเดือนผ่านไป และแม้แพทย์พยายามมองโลกในแง่ดีการฟื้นตัวช้าเจมมองไม่เห็นปกติอีกต่อไปแต่ยืนยันที่จะวาดต่อเขาใช้สัมผัสเงา และความทรงจำเกี่ยวกับสีงานของเขาทัชชิงมากขึ้นเต็มเปี่ยมด้วยความหมายในภาพหนึ่งเขาวาดเด็กชายสองคนจับมือกันคนหนึ่งขาวคนหนึ่งดำเดินภายใต้ท้องฟ้าสีฟ้าเดียวกันในมุมภาพเขียน ความรักไม่จำเป็นต้องเห็นเพื่อให้มีอยู่ เมื่อนิทรรศการเปิดด้วยงานนี้ผู้ชมยืนนิ่งในความเงียบหลายคนร้องไห้เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่รู้สึกสิ่งที่เจมส์ต้องการสื่อเขากำลังสูญเสียการมองเห็น แต่เห็นชีวิตในแบบที่น้อยคน จะทำได้ในขณะเดียวกันลิมแบ่งเวลาระหว่างดูแลพี่น้อง และกิจกรรมโครงการบางครั้งเขาพูดต่อหน้าสาธารณะคนเดียว แต่เสมอด้วยความภูมิใจเอ่ยถึงเจมส์เขาพูด เขาเป็นเสียงของแสง แม้เมื่อโลกดูมืดมิด ความผูกพันระหว่างพวกเขาเป็นแรงบันดาลใจไม่เพียงแต่คนที่รู้จักพวกเขา แต่ยังรวมถึงคนนับพันทั่วโลกจดหมาย และข้อความมาจากทุกที่ผู้คนเขียนว่า หลังจากรู้จักเรื่องราวของฝาแฝดพวกเขารวมครอบครัวให้อภัย เพื่อนหรือแค่เรียนรู้ ที่จะรักความแตกต่างของตัวเอง แต่สุขภาพของเจมส์ยังเปราะบางแองเจลาใช้คืนข้างเตียงลูกชายจับมือเขาเช้าวันหนึ่งเขามองเธอและพูด แม่อย่ากลัวทุกสิ่งที่สร้างด้วยความรักไม่เคยตาย คำเหล่านี้ก้องในหัวเธอเหมือนเจมส์รู้สึกอะไรล่วงหน้า และจริงๆแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เช้าวันฤดูหนาวที่หนาวเย็นลิมออกไปซื้อกาแฟโปรดของพี่น้อง เมื่อกลับมาเขาพบห้องเงียบแม่ร้องไห้เงียบเงียบจับมือเจมส์เขาจากไปอย่างสงบด้วยยิ้มเบาๆบนหน้าลิมคุกเข่าลงกาแฟหกพื้นเขาพยายามพูดแต่ไม่มีเสียงมีแต่น้ำตาเขานอนที่นั่นหลายชั่วโมงกอดร่างพี่น้องเหมือนปฏิเสธที่จะเชื่อว่าพันธะของพวกเขาสามารถถูกตัดขาดไม่กี่วันต่อมาโลกทั้งใบถูกสัมผัสหนังสือพิมพ์นิตยสารและรายการทีวีให้เกียรติความทรงจำเรื่องราวของฝาแฝดที่สัมผัสโลกได้บทใหม่ที่เจ็บปวดที่สุดแต่สวยงามที่สุดความรักที่แม้ความตายไม่สามารถลบเลือนในงานศพลิมกล่าวสุนทรพจน์ที่ไม่มีใครลืมด้วยน้ำตาในตาเขาพูด พี่น้องของฉันไม่ใช่คนธรรมดาเขาเป็นสะพานระหว่างโลกเขาสอนฉันว่าความแตกต่างไม่แยกแต่เติมเต็ม และวันนี้แม้เขาไม่อยู่ที่นี่ฉันรู้สึกว่าเขายังมีชีวิตในทุกสิ่งที่แท้จริงในทุกสิ่งที่บริสุทธิ์ความเงียบถูกขัดจังหวะด้วยการปรบมือแองเจลาและไมเคิลกอดกัน และท้องฟ้าในตอนนั้นดูสว่างขึ้นเหมือนจักรวาลทั้งหมดก้มลงเพื่อฟังความรักของพวกเขาแต่นี้ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่เจมส์สัมผัสหัวใจพี่น้องหรือโลกเพราะในไม่ช้าบางสิ่งที่พิเศษกำลังจะเกิดขึ้นเวลาผ่านไปแต่สำหรับลิมวันต่างๆดูว่างเปล่าการขาดพี่น้องเป็นเหมือนเสียงสะท้อนถาวรความเงียบที่ไม่หายไปเขาทำงานโครงการเบ็กซ์ต่อแต่ไร้การมีอยู่ของเจมส์ทุกอย่างดูไร้ความหมายการบรรยายสั้นลงคำพูดช้าลง และบางครั้งเขาจับตัวเองหันไปรอให้พี่น้องพูดจบประโยคเหมือนที่พวกเขามักทำแองเจลาพยายามปลอบเขาแต่เธอเองก็แบกรับความเศร้าของตัวเองที่บ้านผนังปกคลุมด้วยภาพของเจมส์ทุกจังหวะดูมีชีวิตเหมือนลูกชายเธอยังอยู่ยิ้มแต้มสีโลกด้วยศิลปะและความสงบของเขาคืนหนึ่งลิมเข้าไปในสตูดิโอเก่าของเจมส์กลิ่นสียังลอยอยู่ในอากาศหน้าต่างปล่อยแสงจันทร์อ่อนๆส่องมา ตั้งภาพที่มีผ้าปกคลุมด้วยผ้าขาวเขาเดินเข้าใกล้ช้าๆลังเลและถอดผ้าสิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาน้ำตาไหลมันเป็นภาพที่ยังไม่เสร็จชายผู้ใหญ่สองคนจับมือกันเดินเข้าสู่พระอาทิตย์ตกคนหนึ่งชัดเจนว่า เป็นเจมส์อีกคนลิมในมุมล่างมีตัวอักษรเล็กๆเขียนเมื่อพระอาทิตย์ตกมันขึ้นอีกที่ไหนสักแห่งและที่นั่นฉันรอเธอ ลิมคุกเข่าหน้าภาพหลายชั่วโมงเหมือนหน้าพี่น้องของตัวเองในตอนนั้นเขารู้สึกสงบที่อธิบายไม่ได้เหมือนเจมส์อยู่ข้างเขาจากวันนั้นบางสิ่งเปลี่ยนในตัวเขาเขาตัดสินใจว่า จะไม่ปล่อยให้มรดกของพี่น้องหายไปไม่กี่สัปดาห์ต่อมาลิมจัดนิทรรศการใหญ่ เพื่อเป็นเกียรติแก่เจมส์กิจกรรม รวบรวมศิลปินนักข่าวและคนธรรมดาที่ถูกสัมผัสจากเรื่องราวของฝาแฝดในกลางแกลเลอรี่ใต้แสงพิเศษคือภาพที่ยังไม่เสร็จ เมื่อผู้ชมเข้าความเงียบเกิดขึ้นผู้คนร้องไห้ขณะดูงานแต่ละชิ้นเล่าชีวิตส่วนหนึ่งของพี่น้องการเกิดวัยเด็กการทดสอบความรักตอนจบนิทรรศการลิมขึ้นเวทีและพูด เสียงสั่นพี่น้องของฉันวาดด้วยหัวใจเขาเชื่อว่าความรักคือแสงที่โลกต้องการมากที่สุด และแม้เขาไม่อยู่ข้างๆฉันรู้ว่าแสงของเขายังมีชีวิตวันนี้แสงนั้นที่นี่ในแต่ละคนของคุณ คำพูดฟังเหมือนกอดรวมหมู่หลายคนปรบมือบางคนร้องไห้ มันเป็นช่วงเวลาแห่งการรักษาและศรัทธาแต่ค่ำคืนยังเตรียมเซอร์ไพรส์เมื่อกิจกรรมจบลิมกลับไปในห้องโถงว่างคนเดียวแสงบนเพดานกระพริบ และลมเบาๆเข้าทางหน้าต่างเขามองภาพที่ยังไม่เสร็จ และชั่วขณะสาบานว่าเห็นภาพสะท้อนของเจมส์ข้างเขายิ้มกลัว และถูกสัมผัสเขาถอยหลังบนพื้นมีกระดาษแผ่นเล็กพัดมาด้วยลมมันเป็นจดหมายเก่าเขียนด้วยมือพี่น้องด้านบนเขียนในกรณีที่ฉันไม่อยู่แล้วลิมนั่งและเริ่มอ่านหากเธออ่านนี้แสดงว่าเธอรู้แล้วว่าชีวิตคือวงจรอย่ากลัวความเจ็บปวดพี่น้องความเจ็บปวดคือแค่เสียงสะท้อนของความรักที่เหลือเธอคือความกล้าหาญของฉันและฉันคือความสงบของเธอฉันดำเนินต่อกับเธอในสีท้องฟ้าในดนตรีลม และในทุกยิ้มที่เธอยังจะมอบดูแลแม่เรา และทำโครงการต่อโลกต้องการเรื่องราวของเราเพราะที่ไหนมีความรักที่นั่นเราทั้งคู่น้ำตาไหลไม่หยุดเหมือนเจมทิ้งส่วนหนึ่งของวิญญาณในจดหมายนี้ลิมกดกระดาษแนบอกและสาบานออกเสียงฉันจะทำต่อเพื่อความรักที่รวมเรา และเพื่อทุกสิ่งที่เธอเชื่อในเดือนต่อต่อมาลิมเปลี่ยนบี ให้เป็นกองทุนเพื่อการรวมคนพิการอันบีซึม และโรคพันธุกรรมหายากเขาเดินทางทั่วโลกเล่าเรื่องราวของพี่น้องและช่วยเด็กๆที่เหมือนเจมเกิดมาต่างแต่ด้วยประกายเดียวกันในตาในทุกการนำเสนอเขาแชร์ส่วนหนึ่งของเส้นทางพูดถึงอคติการเอาชนะอุปสรรค และความรักที่รวมพวกเขาผู้คนร้องให้กอดและบอกว่าเรื่องราวเปลี่ยนชีวิตพวกเขาในสัมภาษณ์หนึ่งนักข่าวถาม ลิมเธอจะพูดอะไรหากพูดกับพี่น้องตอนนี้ได้ ลิมหายใจลึกมองท้องฟ้าและตอบ ฉันจะบอกว่าเขาทำภารกิจสำเร็จเขาเป็นกระจกที่โลกต้องการเห็นเพื่อเข้าใจความรักแท้จริง และหากฉันปิดตาและพบเขาอีกฉันจะขอบคุณทุกวินาทีที่เรามีชีวิตสัมภาษณ์กลายเป็นไวรัลในไม่กี่ชั่วโมงคนล้านดูเรื่องราวของฝาแฝดกลับมาอยู่ในหัวข้อข่าว และโลกถูกเตือนอีกครั้งว่าความรักเมื่อบริสุทธิ์คือนิรันดร์แองเจลา และไมเคิลดูสัมภาษณ์ที่บ้านด้วยน้ำตาในตาพวกเขารู้ว่า เจมส์จะภูมิใจ และคืนนั้นบางสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นเมื่อแองเจลามองออกหน้าต่างเธอเห็นดาวตกพุ่งผ่านท้องฟ้ายิ้มเธอกระซิบฉันรู้ว่านั่นเธอลูกชายฉันฉันรู้ว่าเธอสงบ ลิมในเวลาเดียวกันมองท้องฟ้าเดียวกันจากอีกประเทศและในตอนนั้นเขารู้สึกลมอ่อนเดียวกับวันนิทรรศการเขาปิดตาและพูดเบาๆราตรีสวัสดิ์พี่น้อง ชะตากรรมดูเหมือนเกมสัญญาณแต่สำหรับเขาไม่ใช่บังเอิญนั่นคือเจมส์เสมอข้างๆแม้เกินเวลาและชีวิตสามปีผ่านไปนับจากความตายของเจมส์โครงการ บี ซี กลายเป็นขบวนการระหว่างประเทศโรงเรียนมหาวิทยาลัยและบริษัทเข้าร่วมในกิจกรรมของลิมและตอนนี้เขาเดินทางทั่วโลกนำข้อความของพี่น้อง แต่แม้ความสำเร็จที่เพิ่มขึ้นเขาไม่เคยหยุดรู้สึกถึงช่องว่างเงียบที่เจมส์เท่านั้นเติมได้วันหนึ่งขณะเยี่ยมเมืองเล็กในสกอตแลนด์ลิมได้รับเชิญไปสถานเลี้ยงเด็กพิการทางสายตาเขายอมรับสถานที่เรียบง่ายแต่มีบางสิ่งมหัศจรรย์เด็กๆยิ้มจากหัวใจแม้ไม่เห็นโลกด้วยตาเด็กหญิงตัวเล็กคนหนึ่งดึงดูดเขามากเป็นพิเศษเธอน่าจะอายุราวแปดปีผิวคล้ำ และตาสีฟ้าสดใสเฉดเดียวกับเขาและเจมส์ และที่โดดเด่นที่สุดออร่าที่ไร้เดียงสาและสงบเหมือนพี่น้องเธอเธอสัมผัสหน้าเขาและพูดเบาๆเธอคือผู้ชายจากเรื่องราวใช่ไหม ลิมยิ้มด้วยความอยากรู้เรื่องราวอะไร เรื่องราวที่ชายหนุ่มในภาพเล่าให้ฉันก่อนนอน เขาบอกว่าเธอมาจากไกลและวันหนึ่งเธอจะพบฉันหัวใจลิมเกือบหยุดผู้ชายในภาพคนไหน เด็กหญิงพาเขาไปห้องเล็กที่เด็กๆวาดรูปบนผนังมีภาพหลายภาพที่อาสาสมัครวาดในกลางคือภาพอื่นอัลบิโนขาวกับตาสีฟ้าจับมือเด็ก และพื้นหลังท้องฟ้าทองคำเหมือนในภาพที่ยังไม่เสร็จของเจมส์ลิมพูดไม่ออกใครวาดนี่ ผู้อำนวยการสถานเลี้ยงตอบมันมาบริจาคคราวสองปีก่อนเราไม่เคยรู้ว่าใครส่ง ภาพมาพร้อมจดหมายเท่านั้น ในกรณีที่เขามาลิมเปิดจดหมายด้วยมือสั่นมันเขียนด้วยมือเจมส์และข้อความพี่น้องเมื่อเธอพบเด็กคนนี้เธอจะเข้าใจว่าชีวิตดำเนินต่อความรักไม่จบมันเปลี่ยนรูปดูแลเธอเธอมีหัวใจเดียวกับเรา น้ำตาไหลก่อนที่เขาจะตอบสนองเด็กหญิงตัวเล็กกอดเขาและถาม ทำไมเธอร้องไห้ ลิมตอบระหว่างสะอื้นเพราะฉันเพิ่งพบส่วนหนึ่งของพี่น้องในเธอจากวันนั้นลิมเริ่มเยี่ยมสถานเลี้ยงทุกสัปดาห์เขาและเด็กหญิงชื่ออามาร่าพบภาษาร่วมกันทันทีเธอชอบฟังเรื่องราวของฝาแฝด และพูดว่ารู้สึกเหมือนเจมยิ้มจากเมฆในไม่ช้าลิมตัดสินใจรับเธอเป็นบุตรบุญธรรมเอกสารใช้เวลาแต่เหมือนชะตาต้องการให้เกิดวันรับบุญธรรมอย่างเป็นทางการฝนตกหนักแองเจลา และไมเคิลอยู่ข้างๆเต็มเปี่ยมด้วยอารมณ์ลิมจับมืออามาร่าและขณะออกจากศาลมองท้องฟ้าและกระซิบ เห็นไหมพี่น้องนี่คือจุดเริ่มต้นใหม่ของเราที่บ้านอามาร่าวิ่งตรงไปสตูดิโอของเจมเธอยืนหน้าภาพที่ยังไม่เสร็จ และโดยไม่ถามจับแปรงเธอเติมพระอาทิตย์ที่ขาดอย่างระมัดระวังวงกลมทองคำสมบูรณ์แล้วมองลิมและพูด ตอนนี้เขากลับมาแล้วแองเจลาไมเคิลและลิมเงียบไม่มีใครอธิบายได้แต่ทุกคนรู้สึกเหมือนกันการมีอยู่ของเจมีชีวิตเต้นรัวเหมือนเขายิ้มที่นี่จากวันนั้นอามาร่ากลายเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจฝาแฝดเธอเริ่มวาดเหมือนเจมด้วยความเดียวกันและงานของเธอเริ่มสัมผัสโลกในทุกจังหวะมีข้อความแห่งความรักความหวังและศรัทธาปีต่อมาในวัยรุ่นอามาร่ามีส่วนในสัมภาษณ์กับลิมนักข่าวถาม เธอเชื่อว่าความรักสามารถเอาชนะเวลาได้ไหม เธอยิ้มและตอบ ฉันไม่แค่เชื่อฉันรู้สึก เพราะความรักคือสีเดียวที่ไม่เคยจางคำของเธอกลายเป็นไวรัลล้านคนดู และถูกสัมผัสเรื่องราวของฝาแฝด และตอนนี้อามาร่ากลายเป็นสัญลักษณ์แห่งเอกภาพศรัทธา และมนุษยชาติในหนึ่งกิจกรรมโครงการล่าสุดลิมขึ้นเวทีกับอามาร่า ด้านหลังบนหน้าจอใหญ่คือภาพฝาแฝดที่มีสีผิวต่างกันคนหนึ่งอัลบิโนขาวคนหนึ่งดำทั้งคู่ตาสีฟ้าข้างๆเหมือนวันแรกของชีวิตผู้ชมยืนขึ้นปรบมือลิมเสียงสั่นพูด นี่คือเรื่องราวของสองพี่น้องที่พิสูจน์ว่าความรักไม่มีแสงเวลา และไม่เคยตายและวันนี้มันมีชีวิตที่นี่ต่อหน้าคุณ อามาร่ากอดเขาแน่น และในตอนนั้นลิมรู้สึกลมอ่อนเดียวกันที่เสมอมากับเขาเมื่อคิดถึงเจมส์เขายิ้มมองท้องฟ้าและกระซิบ ภารกิจสำเร็จพี่น้อง ผู้ชมทั้งหมดถูกสัมผัส และเมื่อแสงเวทีจางภาพฝาแฝดยังอยู่บนหน้าจอเหมือนพวกเขาไม่เคยจากไป ดนตรีจบเล่นเบาๆ และบนหน้าจอปรากฏประโยคตัวอักษรขาว ความรักคือสีเดียวที่เวลาไม่ลบเลือน เวลาผ่านไปแต่เรื่องราวของฝาแฝดลิม และเจมไม่เคยถูกลืมมันข้ามพรมแดนเล่าในภาษาต่างๆ และกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธาความหวัง และมนุษยชาติปีต่อมาโครงการบินแคสสร้างแรงบันดาลใจคนนับพัน และฤดูร้อนวันหนึ่งลิมตัดสินใจกลับไปหมู่บ้านชายฝั่งที่พบเจมส์ครั้งแรกเขาเดินช้าๆบนทรายลมพัดหน้า และทะเลสงบตรงหน้าข้างเขาอามาร่าตอนนี้ สิบแปด ปี ยิ้มมองขอบฟ้าทองคำเธอ เป็นหลักฐานมีชีวิตว่าความรักสามารถเกิดใหม่ในรูปแบบใหม่ ลิมนั่งบนทรายและเฝ้าดูพระอาทิตย์ตกอามาร่าถาม เธอยังคิดถึงเขาอยู่ไหม เขาตอบทุกวันแต่วันนี้ความคิดถึงไม่เจ็บปวดวันนี้มันเตือนฉันว่าความรักนิรันดร์อามาร่าวางหัวบนไหล่เขาและพูด ฉันรู้สึกว่าเขายังอยู่ที่นี่ ลิมยิ้มเขาอยู่ทุกครั้งที่ใครเลือกที่จะรักแทนตัดสินเขาอยู่ทุกครั้งที่ใครมองเกินรูปลักษณ์เขามีชีวิตขึ้นอีกนิดพวกเขานั่งในความเงียบฟังแค่เสียงคลื่นแล้วลิมหยิบขวดแก้วเล็กจากกระเป๋าข้างในมีทราย และจดหมายเก่าจดหมายเดียวกับที่เจมทิ้งเมื่อวาดภาพสุดท้ายเขาเปิดกระดาษและอ่านออกเสียง เราไม่เกิดมาเท่าเทียมเพื่อเปรียบเทียบเราเกิดมาต่างเพื่อเติมเต็มกัน คำฟังเหมือนคำอธิษฐานอามาร่ายิ้มและน้ำตาค่อยๆไหลบนหน้าลิมเขาวางจดหมายบนทราย และด้วยท่าทางสัญลักษณ์พูด ให้ลมพัดมันไปกระดาษหมุนในอากาศจนหายไปในแสงพระอาทิตย์ตกต่อมาที่บ้านลิมเขียนจดหมายสุดท้ายไม่สำหรับสาธารณะแต่สำหรับพี่น้องเจมเธอสอนฉันว่าความรักไม่ต้องการคำอธิบายมันแค่มีอยู่วันนี้ฉันเข้าใจว่าความแตกต่างไม่แยกมันรวมเพราะความรักแท้จริงไม่เห็นแสงชั่วชาติรูปลักษณ์หรือขอบเขตมันแค่รู้สึกและเพราะฉะนั้นเธอมีชีวิตในฉันในอามาร่าและในทุกคนที่เชื่อในพลังของความรักที่เอาชนะเวลาลิมวางจดหมายในหนังสือ และวางบนชั้นในสตูดิโอของเขาที่นั่นข้างภาพของเจมันอยู่เป็นพยานแห่งชีวิตที่เปลี่ยนโลกปีต่อมาพิพิธภัณฑ์แห่งชาติเปิดนิทรรศการถาวรชื่อแสงแห่งวิญญาณเพื่อเกียรติฝาแฝดคนร้อยเยี่ยมเปิดตัวแองเจลาและไมเคิลตอนนี้แก่ชราถูกสัมผัสเห็นงานลูกชายข้างกันหนึ่งของเจมสัญลักษณ์แสงอีกของลิมสัญลักษณ์เงาในหมู่ผู้เยี่ยมมีคนต่างเชื้อชาติอายุและศาสนาทุกคนรู้สึกเหมือนกัน ความรู้สึกขอบคุณ เพราะเรื่องราวนี้พิสูจน์ว่าความสวยงามลึกที่สุดของมนุษย์อยู่ในสิ่งที่รวมเราไม่ใช่แยกเราในพิธีอามาร่าได้รับเชิญพูดเธอเดินไปไมโครโฟนมองผู้ชมและพูด ฉันไม่เคยรู้จักเจมส์ตอนมีชีวิต แต่เขามีชีวิตในทุกสิ่งที่ฉันทำ เขาสอนฉันว่าความรักคือสิ่งเดียวที่แท้จริงแต้มสีโลก และหากคุณจากไปจากที่นี่ด้วยข้อความหนึ่งข้อความนั้นคือไม่มีใครเล็กเกินไปที่จะส่องแสงอีกคน ผู้ชมยืนขึ้นปรบมือแองเจลา ร้องไห้กอดไมเคิลลิมเฝ้ามองเงียบเงียบหัวใจ เขาเต็มเขารู้สึกลมอ่อนเดียวกันที่เสมอมากับเขาในช่วงเวลาสำคัญที่สุดและลึกๆ เขามั่นใจว่าเจมอยู่ที่นี่ยิ้มเมื่อพิธีจบลิมเดินไปภาพของพี่น้องในมุมภาพมีลายเซ็นเล็กๆ แทบมองไม่เห็นที่ไม่มีใครสังเกตก่อนมีเขียน ความรักเอาชนะทุกสีเขายิ้มและกระซิบ ใช่พี่น้องความรักคือหนึ่งเดียว แล้วเขามองกล้องที่ผู้ชมทุกคนและพูด หากคุณมาถึงจุดนี้แสดงว่าคุณเชื่อว่าความรักแข็งแกร่งกว่าความแตกต่างใดๆ หัวใจเห็นสิ่งที่ตาไม่เห็นเขียนในความเห็น ฉันเชื่อในพลังของความรักแท้จริง และบอกด้วยว่าคุณดูจากเมืองไหนสมัครสมาชิกช่อง Oil Stories กดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับคนที่ต้องการความหวังวันนี้ เพราะเรื่องราวของลิม และเจไม่ใช่แค่เรื่องสองพี่น้องมันคือเรื่องของเราทุกคน และอย่าลืมความรักคือสีเดียวที่เวลาไม่เคยลบเลือนหน้าจ้าค่อยๆ มืดเสียงทะเลกลับมาเบาๆ และในเฟรมสุดท้ายปรากฏสามหน้า เจมลิม และอามาร่ายิ้มเคียงข้างบนภาพที่ดูเหมือนสร้างโดย